เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินโรคหัวใจ หรือมีอาการเจ็บหน้าอกเฉียบพลัน เพื่อความปลอดภัยต่อชีวิต รีบโทรสายด่วน 1669 หรือติดต่อ ศูนย์หัวใจวิชัยเวช รถพยาบาลฉุกเฉินจะรีบออกไปรับผู้ป่วย เพื่อนำตัวส่งศูนย์หัวใจวิชัยเวชด้วยความรวดเร็ว ภายในรถประกอบด้วยทีมงานชำนาญการโรคหัวใจ และอุปกรณ์ช่วยชีวิตผู้ป่วยวิกฤตขั้นสูง เมื่อถึงโรงพยาบาล ผู้ป่วยจะถูกนำตัวเข้าห้องฉุกเฉิน เพื่อคัดกรองระดับความฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่จะประเมินอาการวัดความดันวัดสัญญาณชีพ และประเมินความเร่งด่วนในการเข้ารับการรักษา ผู้ป่วยฉุกเฉินเร่งด่วนจะถูกนำตัวเข้ารับการรักษา ณ ศูนย์ปฏิบัติการสวนหัวใจหรือ CATH LAB ทันที โดยมีแพทย์หัตถการสวนหัวใจ ศัลยแพทย์ผ่าตัดหัวใจ พยาบาล และเจ้าหน้าที่ชำนาญการด้านโรคหัวใจ พร้อม 24 ชั่วโมง เหตุฉุกเฉินหากกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ต้องได้รับการเปิดหลอดเลือดหัวใจโดยเร็วที่สุด เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยเกิดอาการช็อกและเสียชีวิต ศูนย์หัวใจวิชัยเวชสามารถเปิดหลอดเลือดหัวใจด้วยเวลาเร็วที่สุดเพียง 22 นาที ซึ่งทำให้ผู้ป่วยวิกฤตมีโอกาสรอดชีวิตสูง หลังเข้ารับการรักษาเสร็จสิ้น ผู้ป่วยจะถูกนำตัวไปยังหออภิบาลผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจ และผู้ป่วยผ่าตัดหัวใจ หรือ CCU อย่างน้อย1คืน เพื่อดูแลและสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด หากไม่พบความผิดปกติ เจ้าหน้าที่จะทำการย้ายผู้ป่วยไปยังหอผู้ป่วย เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนกลับบ้านอย่างน้อย1คืน และเพื่อให้การดูแลรักษาผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจมีประสิทธิภาพสูงสุด ที่หอผู้ป่วยจะมีระบบ telemedicine ที่สามารถพูดคุยสื่อสารปรึกษา และดูแลคนไข้วิกฤตฉุกเฉินได้แบบเรียลไทม์ เมื่อแพทย์อนุญาตให้ผู้ป่วยกลับไปพักฟื้นที่บ้าน พยาบาลจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับยา และการปฏิบัติตัวหลังเข้ารับการรักษาอย่างละเอียด ทุกขั้นตอนในการดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจ ศูนย์หัวใจวิชัยเวชมุ่งหวังให้ผู้ป่วยได้รับการรักษา และดูแลอย่างดีที่สุด สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติด้วยความมั่นใจ